เงินในส่วนที่4นะครับเงินที่ผมเอาไปลงทุนเนี่ยจะมีเงินส่วนออมและเงินส่วนลงทุนนะครับเงินส่วนที่ลงทุนนะครับผมก็จะไปลงทุนในระดับเปลี่ยนชีวิตอ่ะซื้อลอตเตอรี่ก็ถือว่าเปลี่ยนชีวิตนะครับเล่นหวยก็เปลี่ยนชีวิตเล่นการพนันก็เปลี่ยนชีวิตแต่คุณอยากจะเปลี่ยนแบบมีหลักการสักนิดหนึ่งไหมนะครับก็คืออาจจะเป็นคริปโตหรืออะไรก็ตามผมจะใช้เงินส่วนนี้เพราะว่า หุ้นนะครับหรืออะไรก็ตามที่มีความเสี่ยงสูงนะครับคุณจะไปเล่นแชร์ลูกโซ่หรือใดๆก็ตามนะครับคือมันต้องเป็นเงินที่ถ้าคุณเสียไปเนี่ย มันไม่เสียหายกับส่วนอื่นแต่ถ้ามันได้มันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้แบบ พลิกฝ่ามือนะครับซึ่งเชื่อว่าพอผมอายุ39แล้วนะครับย่าง40แล้วอะผมก็เชื่อว่า ผมก็อยากจะมีโอกาสพลิกฝ่ามือเพราะว่า36นะครับ อะไรที่เขาบอกให้ทำแปะเช็คเขียนเงิน1ล้านบาทเอาไว้ผมทำมาแล้วทุกอย่างครับ ก็ยังไม่ได้จับเงินล้านนะครับปีที่แล้วได้ดีสุดๆนะครับ รายได้รวมอะถึงแต่ไม่ได้มีแบบ1ล้านตรงหน้านะครับแต่ตอนนี้ก็มาได้เกือบจะถึงแล้วถูกต้องไหมครับซึ่งก็แค่บอกว่าเฮ้ยผมเข้าใจสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยไม่รวยสักทีเนี่ยผมก็อยู่ในความรู้สึกนั้นแล้วความรู้สึกที่แบบว่าปอยก็เป็นคนที่คล่องดีเนอะแต่ทำไมดูไม่ success เป็นคนที่พูดเยอะฟุ้งเกินไปหรือเปล่าคือบางทีนะครับมันก็อายนะครับพอตอนเราพูดประโยคที่แบบเราจะรวยตอนอายุก่อน25นะครับมันยังเป็นเด็กที่มีความฝันพอคุณจะ40แล้วอ่ะมันกลายเป็นความเพ้อเจ้อแล้วนะครับฉะนั้น ก็เข้าใจนะครับแต่ก็อย่าท้อเพราะว่าผมเองก็อยู่ใน status นั้นแหละนะครับแต่ผมเชื่อไงว่าสิ่งที่ผมทำมันถูกนะครับแล้วผมก็อยากให้คลิปนี้หรือทุกอย่างที่ผมโพสต์ครับมันเป็นการบังคับตัวเราเองว่าเฮ้ยเราพูดไปแล้วนะเราออกสื่อไปแล้วนะ ถ้าทำไม่ได้ถูกต้องป่ะ อายเขานะเว้ยถูกต้องไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำได้ล่ะถูกต้องไหมครับ มันจะสะใจมากๆนะครับอันนี้คือที่ผมอยากจะแบบแบ่งปันนะผมไม่ได้รับคำชมจากคนรอบข้างว่า ปอยเป็นคนพูดแล้วก็ทำได้ความหมายคือเมื่อแบบคนที่ยังไม่รู้จักผมตอนได้ยินครั้งแรกแบบ อย่างเงี้ยครับก็จะรู้สึกเอ้ย เป็นคนคิดเนอะนู่นนี่นั่นนี่นั่นแต่สิ่งที่ผมได้ยินจากคนส่วนใหญ่ก็คือว่า แต่ผมเป็นคนที่เวลาผมพูดอะไรออกมาดูเหมือนเพ้อๆหน่อยแต่ผมทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งคนละเรื่องกับสำเร็จกับไม่สำเร็จนะคือผมพูดแล้วผมก็ drive มันให้มันเสร็จนะครับซึ่งมันก็เสร็จทุกอย่างแหละแต่ว่าความสำเร็จทางธุรกิจอ่ะมันก็อาจจะยังไม่ได้เป็น ทางนั้นนะครับผมฉะนั้นอันนี้คือก็คือบอกว่าผมก็เลยจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนนะครับในส่วนที่4ในการที่จะลงทุนอะไรก็ได้ที่มันพลิกชีวิตนะครับโอเคนะครับถัดไปนะครับมาถึงตอนท้ายแล้วนะครับการลงทุนนะครับแบบ VI นะครับเป็นการลงทุนที่ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเยอะเลยครับจริงๆนะครับผมศึกษาเทคนิคกราฟอะไรเยอะเพราะอยากจะเป็นมหาเศรษฐีเทรดหุ้นรายวัน VI อะครับเราแค่ดูว่าธุรกิจตัวนี้เรามีความเชื่อว่าอีก5ปี10ปีมันจะดีไหมซึ่งใครๆก็ดูได้ปีเตอร์ลินช์วอร์เรนบัฟเฟตทุกคนพูดเหมือนกันหมดซึ่งตอนเราฟังเขาพูดครั้งแรกก็รู้สึกแบบ ใช่สิเขาก็พูดได้ดิเพราะเขาเก่งอยู่แล้วแต่พอผมได้มาสัมผัสผมถึงรู้สึกว่าจริงเพราะถ้ามันทำตามทฤษฎี1 2 3แล้วมันรวยคนที่จบจากเมืองนอกและจบจากสถาบันดังๆในประเทศไทยไม่รวยกันหมดแล้วล่ะครับ ถูกไหมเรายังเห็นเด็กเกียรตินิยมจากมหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ยังเป็นพนักงานประจำนะครับใช้เงินหมุนแบบไม่ได้ลำบากก็จริงเพราะถ้าจบจากสถาบันอันดับหนึ่งมันก็ มี standard ชีวิตที่มันดีอยู่แล้วแต่แค่บอกก็ไม่ได้รวยเวอร์อะไรถ้าจริงๆแล้วทำไมคนกลุ่มนั้นถึงไม่รวยแล้วทำไมเด็กหลังห้องนะครับอย่างคุณ ไม่เอ่ยชื่อเนาะเดี๋ยวไปบูลลี่เขาหมายถึงว่าทำไมเด็กหลายห้องหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้มีพื้นฐานเป็นลูกเศรษฐีมาก่อนนะครับพูดอย่างนี้ก่อนนะครับถึง success นะครับก็เพราะว่า มันก็คือ sense of business คือความเชื่อว่าธุรกิจไหนมันจะเติบโตคำถามคือ คนที่เขารวยหลายๆเด้งนะครับก็เกิดจากเขาไปทำธุรกิจที่คนส่วนใหญ่ในตอนนั้นไม่ได้สนใจแล้วมันก็เติบโตใช่ไหมครับถ้าสำเร็จเขาเรียกว่า vision มองอะไรแตกต่างแต่ถ้าไม่สำเร็จก็คือมึงนี่โง่จริงๆเลยนะรู้ทั้งรู้อยู่ว่ามันมีความเสี่ยงก็ยังเข้าไปทำไม่ศึกษาก่อนทำอ่ะมันก็จะมีอยู่เนี้ย มีในมิติฉะนั้นอยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะครับแล้วก็การซื้อหุ้นนะครับแอปทุกตัวคุณสมัครแบบศูนย์ไม่มีเงินเลยในบัญชีก็สามารถดูราคาหุ้นได้เพราะระบบมันเชื่อมกันนะครับผมอยู่แล้วนะครับผมวิธีการเล่นหุ้นไป search ใน Google เลยนะครับเปิดบัญชีหุ้นฟรีนะครับสมัครฟรีนะครับอย่างผมใช้ของ หยวนต้านะครับแล้วก็มาใช้แอปชื่อ Steam นะครับในการดูนะครับผม เพื่อนผมนะครับเสียหายกับการเอาเงินในส่วนที่1คือเงินออม และเงินส่วนที่2เงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มาลงในการลงทุนแบบที่4ก็คือการลงทุนแบบเปลี่ยนชีวิตก็คือว่าไปเล่นหุ้นปั่น นะครับซึ่งเสียหายหลายแสนเลยนะครับซึ่งตอนผมไปเข้าไปดู บัญชีพอร์ตของเขาครับรู้สึกตกใจมากเลยว่าเฮ้ยเธอทำไมเธอถึงมีแต่หุ้นปั่นอยู่ในพอร์ต เขาบอกว่าเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ซื้อตามเซียนกลับไปเรื่องเดิมคุณไม่รู้หรอกว่าเซียนรับเงินมาหรือเปล่าให้เชียร์หุ้นตัวนั้น นะครับอันนี้แค่พูดนะครับสุดท้ายแล้วการซื้อหุ้นถ้าคุณไม่มีความรู้อะไรเลยแบบที่ผมบอกคุณดูว่าธุรกิจนั้นอีก5ปี10ปีมันดีไหมนะครับผมแล้วก็แบ่งเงินนะครับหุ้นเปลี่ยนชีวิตถ้าไม่รู้จะทำอะไรก็ไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ได้นะครับดีกว่าแชร์ลูกโซ่ มันนี่เกมถ้าเข้าถูกเวลาไปต้นๆเป็นหัวมันก็มีโอกาสจะได้ซึ่งมันอยู่ในหมวดที่4ไงคือมันต้องพร้อมที่จะเสียหายนะครับเพราะพวกนี้หลักการก็คือว่าเขาจะทำให้คนชุดแรก ได้เงินความหมายคือถ้าเกิดคุณไปเห็นแล้วคุณเห็นคนนู้นรวยคนนี้รวย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคุณน่าจะท้ายๆแต่ถ้าแบบเป็น concept ที่แบบพูดแล้วยังไม่ได้มีใครสำเร็จหรอกคุณก็อาจจะลงนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับขำๆทำอย่างเงี้ยเก็บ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 ขึ้นมานะครับซึ่งต้องมองว่าไอ้พวกเสี่ยงสูงนะครับ อะไรนะครับ ลง10ที่ได้2ที่มันก็ cover และกำไรแล้วเพราะผมก็รู้จักคนที่ลงทุนความเสี่ยงสูงเยอะแต่เนื่องจากว่าผม ยังใจไม่ถึงนะครับกับเรื่องเหล่านั้นนะครับเสี่ยงสูงของผมตอนนี้ก็คือสูงสุดก็คือ คริปโตนะครับสกุลที่มันใหม่ๆหน่อยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนมันลงผมก็รู้สึกเสียดายเงินแต่ว่ามันเป็นเงินส่วนที่ผมจัดเอาไว้แล้วแหละว่ามันพร้อมจะเสียหายได้นะครับฉะนั้น หลักการนะครับที่ผมแบ่งปันให้คุณไปนะครับผมเชื่อว่าคุณจะมีความสุขนะครับในการเล่นหุ้นและก็ได้เงินกลับมาเป็นกำไรที่ดีแน่นอนนะครับก็เลือกหุ้นในแบบที่ ผมแนะนำนะครับชัวร์ครับนะครับแล้วคุณก็จะนอนหลับแล้วก็มีผลกำไรแน่นอนยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ